สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวเมษทุกท่านเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของพวกคุณนะคะ ชาวเมษนะคะ ในเดือนมิถุนายนนั่นเอง มาดูกันสักนิดนึงนะคะ ว่าการงานของคุณในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องราวของการงาน ตื่นเต้นไปด้วยกันนะคะ โอ้โห The Tower มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงชัดเจนมากๆเลยนะ คุณอาจจะเจอเรื่องราวที่คาดไม่ถึงนะคะ เช่น หัวหน้าเปลี่ยน ระบบภายในเปลี่ยน นะคะ เพราะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดยที่คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย สามถ้วย มีแนวโน้มแล้วกันนะคะ ที่คุณจะได้ทำงานร่วมกับคนมากหน้าหลายตาแปลกใหม่ อิทธิพลของเพื่อนดูชัดมากๆเลยนะ มีหลายฝ่ายเข้ามาร่วม ทำเพื่อให้มันเกิดความสำเร็จขึ้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ <laughs> เนี่ยแหละ ปัญหาที่เจอมันเป็นช่วงเวลาที่ดูเหมือนมีความสุขนะ แต่พอ The Tower ขึ้นใบแรกเราบอกเลยมันมันค่อนข้าง แอบเครียดนิดนึงในเดือนมิถุนายนนะ เพราะมันเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนั้นมันขัดใจคุณด้วยนะคะ ปัญหาหลักๆเลยก็คือมันขี้เกียจทะเลาะ ขี้เกียจมีเรื่องอะ่ะ คุณขี้เกียจแบบมีเรื่องมีปัญหากับใคร อาจจะทำให้คุณใช้วิธีการนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ไม่หือไม่อือไม่พูด แต่คิดในใจนะ ก็ต้องระวังนะคะ มี Page of ดาบขึ้นมาด้วย คำพูดของคุณอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งหรือความ เขาเรียกว่าระหองระแหงกันกับคนรอบข้างได้ด้วยนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะคนใหม่ คนที่เด็กกว่า ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเราเด็กที่สุดก็ต้องบอกว่าคนที่อาจจะอ่อนประสบการณ์ในเรื่องราวของการงานมากกว่า เช่นอายุงานน้อยกว่าเป็นต้นนะคะ หรือคนที่หน้าเด็กกว่าคุณนั่นเอง ทีนี้ภาพรวมสรุปเลยก็คือ The Devil พอคุณต้องทำงานร่วมกับคนเยอะอ่ะ ก็ต้องระวังผลประโยชน์ทับซ้อนนะ เช่นคนนั้นคนนี้อาจจะเอาหน้า เอาดีเข้าตัวอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้ แต่ต้องระวังนิดนึงนะคะ คือไพ่มันดูมันดูค่อนข้างเครียดนะสำหรับชาวเมษในเดือนมิถุนายนนะคะ ถ้าคุณปรับตัวและเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ทัน ก็มีโอกาสที่คุณจะไม่สามารถจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นได้ ขอดูสักนิดนึงนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่มันขึ้นมา เรื่องราวแห่งความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทของคุณมันจะเป็นเรื่องอะไรได้บ้าง อย่าให้โอกาสใครพร่ำเพรื่อ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ เป็นเพราะอะไรนะคะ ไพ่มันขึ้นมาเลยเป็นไพ่อืมห้าทาง คุณต้องทำงานกับคนใหม่ๆไหม ตอบตัวเองนะคะ ไม่ต้องตอบเอมมี่เนาะ คือต้องพูดก่อนว่ามันมีไพ่หกเหรียญขึ้นมาพร้อมเจ็ดดาบ แล้วก็ Page of Cup ระวังนิดนึงชาวเมษหลายคนนี่แอบไปสัมภาษณ์งานที่อื่นก็เป็นได้นะเนี่ย เธอไปแอบสัมภาษณ์งานที่ไหนก่อน อ่ะ เอาเป็นไม่ไม่ยังมันยังไม่มันอาจจะอาจจะเกิดกับคุณเดือนมิถุนาหรือกรกฎาหรือสิงหาก็ได้นะ แต่อันนี้เอมมี่พูดไปก่อนให้ภาพรวมคร่าวๆให้คุณชาวเมษเตือนตัวเองไว้นะคะ การทะเลาะเบาะแว้งของคุณอาจจะเกิดมาจากที่คุณน่ะให้โอกาสคนอื่นมากไป แต่คุณดันเลือกความเท่าเทียม เก็ตไหมคือเหมือนกับว่าคุณอยากให้โอกาสให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่จริงๆแล้วอ่ะมันขัดแย้งกับสิ่งที่คุณคิด คุณอาจจะอยากให้โอกาสเขา แต่คุณก็อยากให้เขาคิดได้ แต่เขาคิดไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องลองถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไรกับ condition นี้กันแน่ คุณระแวง ไม่มั่นใจ คุณและคนรอบข้างที่ทำงานของคุณต่างฝ่ายต่างระแวงซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างรู้สึกเอ๊ะแปลกใจทำไมเธอถึงทำแบบนั้น เพราะไลฟ์สไตล์ของคุณทั้งคู่มันแตกต่างกันมากๆเลยจริงๆนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครกำลังจะรับงานใหม่หรือรับคนงานใหม่นะคะ หรือกำลังจะเจอกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ต้องพูดเลยว่าแนวทางในการทะเลาะเบาะแว้งมีสูงมากๆ ทำใจอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดคุณเจออุปสรรคใดๆ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีเมษ การเปลี่ยนแปลงผลประโยชน์เจออุปสรรคคุณควรทำตัวอย่างไรดีนะคะ เก็บแหม เก้าถ้วย ปิดบัง ความเครียด ความกังวลใจ ความอึดอัดใจของคุณเอาไว้ กระหยิ่มยิ้มย่องไปเลยว่าคุณรู้เยอะกว่าเขา ไม่ต้องกลัวเลยใครทำอะไรคุณไม่ได้แน่นอนนะคะ ชาวเมษ <laughs> พูดแบบนี้แล้วดูแบบ ดูเซลส์ขึ้นมาเลย แต่ด้วยความที่ ถ้าดูเอา อย่าคำสร้อยเยอะเอมมี่ พูดก่อนว่าถ้าคุณเจออุปสรรคใดๆ บอกเลยนะคะ ทุกปัญหาของคุณมักจะผ่านไปได้ แต่ผ่านไปช้าเสมอ Nine of Pentacles มั่นใจไปเลยว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วคุณก็เลือกทางนั้น นะ ทีนี้มันอาจจะมีเรื่องราวแห่งการที่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในจุดที่ไปพอดีเลยอะสมมุติคุณกำลังจะแย่จากเรื่องอะไรบางอย่าง มันจะมีคนที่คอยเข้ามาแบบ เฮ้ยเธอมันต้องดีขึ้น แล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆ แม้ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นด้วยการกระทำแต่มันจะดีขึ้นด้วยความรู้สึกของคุณเชิงลึกนะคะ รวมถึงมันมีการหวนกลับคืนมาของคนเก่าๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วย อาจจะมีเพื่อนเก่ากลับมาสมัครงานกับคุณ หรืออาจจะได้กลับไปร่วมงานกับคนเดิมๆในองค์กรของคุณเอง ซึ่งเนี่ยก็คือปัญหาที่คุณอาจจะต้องเจอกับ เขาเรียกว่าบางครั้งคนใหม่กับคนเก่าอาจจะทำงานคนละแบบอะแล้วคุณอยู่ตรงกลาง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันมันอึดอัดเหมือนกันนะเนี่ยกับการที่ต้องมาอยู่ตรงกลางอะที่ฟังความทั้งสองด้าน ด้วยความที่คุณเก็บอารมณ์ได้อะ คุณเหมือนแบบเออได้จบอะไรแบบเนี้ย แต่คนคนรอบข้างของคุณมันไม่ใช่ ก็เลยต้องระวังว่ามันอาจจะบีบตัวคุณเองนะคะ และเลยทำให้คุณรู้สึก เหมือนกับ เอออึดอัดเครียดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูเครียดเอาไม่เป็นไรความเครียดมันต้องหายไปถูกป่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรที่ดีๆบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้ จะมีอะไรที่ดีบ้างสำหรับการงานของคุณ เรามองว่ามันจะมีความสุข <laughs> งานคุณอะเติมเต็มได้นะ เพราะว่ามันมีอะไรหลายเรื่องที่ต้องทำ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะลืมปัญหาพวกนั้นไปหมดเลยนะคะ คุณมีความแบบว่าอยากทำ เหมือนได้รับโปรเจกต์บางอย่างมา แล้วคุณรู้สึกอยากทำอะอยากเติมเต็มมันมีแปด แปดเหรียญแล้วใช่ปะแล้วมันมีสองเหรียญมา เฮ้ยมันมันเป็นอะไรที่เติมเต็มพอมาบวกกันมันเป็นสิบพอดีอ่ะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าคุณจะได้รับโอกาสบางอย่างที่เข้ามาอาจจะเป็น สองสาม โปรเจกต์มาในเวลาเดียวกันนะแต่พอคุณทำไปแล้วมันรู้สึก fulfill เติมเต็มคุณได้คุณได้รู้เรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนคุณได้ฝึกลองทำ อะไรมากมายนะคะรวมถึงหลายๆคนต้องบอกว่าสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเลยก็คือคุณสามารถที่จะอดทนทำทุกอย่างได้ดีนั่นเอง โอ้แม่เจ้า เราคิดว่านะเพื่อนๆชาวเมษหลายๆคนอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างกล้าได้กล้าเสียระดับหนึ่งถ้าจุดไหนที่คุณจะฟันคุณฟันเลยเก็ตป่ะถ้าจุดไหนที่คุณรู้สึกว่าเออระเหยได้คุณเออระเหยคุณปล่อย เพราะ Knight of ดาบเข้ามามันเหมือนเป็นความชัดเจนของความมุทะลุ ความกดดัน คุณมีการป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่แล้วแต่คุณก็กล้าที่จะไปเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันเป็นปัญหา เอมี่เลยเชื่อมั่นว่าไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำอะไรนะคะในแง่ของการงานอาชีพของคุณเองคุณจะรับได้ทุกสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่แต่ถ้าณตอนนี้คุณอยากเปลี่ยนงานจริงๆ The Hangman ขึ้นมาโอกาสของคุณมันอาจจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้น อืม มีแนวโน้มที่จะได้เปลี่ยนงานไหมคะช่วงนี้ ยังไม่ได้นะเพราะอะไรนะคะ แปดแปดถ้วยเข้ามาคือมันยังไม่ได้เติมเต็มคุณได้เท่าเท่าไหร่อ่ะงานใหม่ที่คุณกำลังจะได้ได้โอกาสเข้ามานะตอนนี้ถ้าดูแล้วเหมือนกับคุณอยากที่จะโฟกัสกับเรื่องของตัวเองมากกว่าคุณมองเห็นแต่ปัญหามันไม่ได้มองเห็นโอกาสในตัวเองเลยเรามองว่าคุณยังไม่ได้อยากเปลี่ยนงานขนาดนั้น ถ้าคุณไปสัมภาษณ์งานไว้หรือมีคนมาชวนคุณไปทำงานมีโอกาสที่จะได้ไหมนะคะ สิบคาถา อืมถ้าเป็นถ้าเป็นบริษัทใหญ่เอมมี่มองว่ายังยากอยู่นะแต่ถ้าเป็นโอกาสเล็กๆเช่นเอ่อไปเล่นหุ้นออนไลน์เพิ่มไปขายของออนไลน์อ่ะอาจจะพอพอถูไถนะถ้ามีเพื่อนชวน มันยังเครียดอ่ะมันมันยังไม่ใช่ช่วงคือเดือนหกนี่ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างแบบต้อง concentrate กับความเครียดของตัวเองจริงๆแหมทำไมดูเครียดจังเลยเรื่องงานของคุณ ขอคำแนะนำหน่อยนะคะจากไพ่ให้กับงานของคุณในเดือนมิถุนายนนี้ ไพ่อยากบอกคุณว่าลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูบ้าง ลองใช้ชีวิตที่แบบมีจินตนาการดูบ้าง อย่าลืมใช้เล่ห์เหลี่ยมของตัวเองนะ คุณอาจจะสับสนกังวลใจ คุณอาจจะต้องเจอกับเรื่องราวของแบบเนี้ย The Moon ขึ้นมา ความร้ายของคนหรือการที่ต้องเจอกับเรื่องราวที่เราไม่สามารถจัดการได้ เอ่อ เจอปัญหาจากเรื่องของภายนอกอ่ะ ไม่ใช่เรา เราไม่สามารถจัดการได้ Justice คือเขาบอกว่าให้คุณตัดสินใจทุกอย่างด้วยความเที่ยงธรรม ยอมรับให้ได้ คุณสามารถผ่านพ้นมันไปได้แน่นอน หลายๆสิ่งหลายๆอย่างของคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะรำคาญในเรื่องของการติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยซ้ำอ่ะ เป็นเพราะอะไรมันมีไพ่สองคทาขึ้นมาเหมือนกับว่าปัญหาหลายๆอย่างของคุณที่มันดูเยอะคือ ถ้ายิ่งคุณทำแบบคือคุณต้องทำงานออนไลน์สมมตินะ ถ้าคุณต้องทำงานออนไลน์มันจะรู้สึกเครียดอะ เพราะว่าคุณดูแล้วคุณไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวล ใครที่ work from home อยู่ก็ต้องพูดว่าในเดือนนี้ยังคง ดูแล้วนะ ในเดือนหกคุณยัง work from home อยู่เลยอะ เออ มันยังติดต่อสื่อสารผ่านทางโซเชียลมีเดียอยู่นะคะ แต่มันจะดีขึ้น คุณจะรู้สึกแบบไม่ได้ประชุมเยอะเหมือนเดิมแล้วนะคะ ในเดือนนี้นะ แต่ก็ ก็จะผ่านพ้นมันไปได้แล้วกันนะคะสำหรับชาวเมษดูเครียดมากเลยต้องบอกคุณ ถ้าคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงอะไรในเดือนหกอะมาบอกกันได้ไหม อยากรู้จังเลยอะ ต้องมีแน่ๆนะคะ โอเค รอคอมเมนต์จากเพื่อนๆอยู่นะจ๊ะ มาดูกันที่ความรักคนโสดนะคะ ในช่วงเวลานี้คนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณรู้สึกว่า มันเหมือนการเดินทางมากกว่าเนาะคุณยังรักเที่ยว ยังอยากไปเที่ยวกับตัวเอง อยากไปเที่ยวกับเพื่อนมากกว่านะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ พอมันเป็นเก้าถ้วยมี่ก็เลยคิดว่าถ้าคุณมีโอกาสในการเดินทาง คุณก็อาจจะมีโอกาสในการเจอใครบางคนนะหรือแง่หนึ่งก็คือคุณไม่ได้รู้สึกว่าความรักจะเป็นทุกอย่างของชีวิตของคุณน่ะ เพราะว่าเก้าถ้วยมันคือการไม่ได้สนใจ มันคือการเหมือนแบบปกปิดความจริง จริงๆคุณอาจจะอยากมีก็ได้ แต่สิ่งที่คุณแสดงออกคือคุณไม่ได้อยากมีนั่นเองนะคะ เป็นเพราะอะไรมันไม่มีใครได้ดั่งใจคุณน่ะ เห็นไหมเก้าถ้วยมาแล้วมาเป็นแปดถ้วยมันลดลง มันไม่มีใครมาตอบโจทย์คุณได้ ความรู้สึกของคุณมันเลยยังขาดยังโหวงอยู่ ยังไม่มีใครมาเติมเต็มคุณได้ รวมถึงความรักก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จะมาเติมเต็มให้กับคุณได้เช่นกันนะคะ สิ่งหนึ่งที่เรามองว่าคุณยังโสดได้จนถึงปัจจุบันนี้ ในรายที่เป็นคนโสดนะ เราต้องบอกเลยว่าคุณมีเพื่อน มีสังคมคนรอบข้างที่ทำให้คุณอาจจะไม่ได้เหงานั่นเองนะคะ และแน่นอนคุณค่อนข้างโฟกัสกับเรื่องราวของตัวเองรวมถึงเรื่องเงินนะ ดังนั้นคือถ้าดูแล้วคุณโสดอะมันมันอาจจะไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันฉันโสด เพราะฉันไม่อยากมีแต่มันเหมือนกับว่าคุณมีเรื่องอื่นที่ทำให้คุณอาจจะไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องการมีแฟนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ณ สถานการณ์ตอนนี้เดือนมิถุนายนคนโสดอยากมีแฟนไหมคะ The Sun โอ้ The Sun แนวโน้มอ่ะ ดูเหมือนอยากมีใช่ป่ะ แต่ไพ่ The Sun เวลาขึ้นมามันร้อนแรง คุณมีเสน่ห์มากกว่า ถามว่าคุณอยากมีแฟนไหม The Sun ขึ้น โอ้โห เราแบบดูไพ่ <laughs> คุณอยากมีงานที่ดี อยากมีใครมาเติมเต็มความรู้สึกคุณได้มากกว่า อาจจะไม่ถึงขั้นแฟนอ่ะ เออ คือเรามองว่านะ คุณมีความชัดเจนเด็ดเดี่ยวในตัวเอง ถ้าถามเรา เราคิดว่าคุณอาจจะลึกๆ อาจจะอยากมีแต่จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญเลยคือความเป็นตัวความอีโก้อะ The Sun คืออีโก้ของตัวเองใช่ร้อนแรงรุนแรง ความชัดเจนในตัวเอง คุณอยากมีความรักให้กับตัวเองมากกว่าการมีความรักให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะ อันนี้คือถ้าดูแบบภาพรวมนะ ไม่ใช่ดวงของคุณนะ ถ้าคุณอยากมีแฟนคุณไปต่อได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าดูจากไพ่เอมมี่ เอมมี่คิดว่าคิงดาบเข้ามาคือ คุณมองหาความเท่าเทียมมากกว่า มันไม่ได้เชิงมีอารมณ์ร่วมอะ คือเหมือนกับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรวย ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบฐานะการงานดี แกไหมแต่แค่ชัดเจนตรงไปตรงมาจีบฉันก็จีบ มายังไงก็มาอย่างนั้น คือคุณ ไม่ชอบความแบบ เออ จริตอะ <laughs> ใช้คำว่าไงเดีย ดังนั้นคุณเป็นคนตรงไปตรงมานะคะ ถ้าเกิดว่าลึกๆนะ ถ้าคุณช่วงไหนที่คุณอยากมีแฟนอะคุณจะพูดเลยแต่นะตอนนี้เอมมี่คิดว่าสถานการณ์ทั้งเก้าถ้วยเข้ามาอย่างเงี้ย ถ้าคุณยังไม่อยากมีคุณก็จะ แบบไม่แสดงออกมาตรงๆอ่ะ เออ เอางี้ เออ เอางี้คืออะไรก่อน คุณมีโอกาสจะได้เจอใครไหมนะคะ คนโสด ยากมากเลยอ่ะ ควีนดาบเข้ามา คุณไม่ได้สนใจอ่ะ มีใครเข้ามาคุณก็แบบ ignore ไปเรียบร้อยแล้ว ignorant สูงมากนะคะ The Star ถ้าดูอย่างเงี้ยคือฉันไม่อยากมีแฟนหรอกนะ ฉันขอมีเงินดีกว่าใช่ มีเงินมีงาน คือดูไม่ได้อยากมีเลยดูดิ คุณอยู่กับตัวเองได้อ่ะ คือคุณรอได้ไม่ได้รีบนะคะ ถ้าดูว่าจะมีใครเข้ามาไหม ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเป็นคนที่เคยเจอกันเป็นเพื่อนเก่าในสังคมของคุณก็ได้ จะติดต่อมาทางผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะแล้วก็พูดคุยกัน มีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ไหมมีนะ แต่ The Star ขึ้นมายังไงก็เป็นไปอย่างช้าๆแล้วกันเนาะ ควีนดาบคือคุณอาจจะไม่ได้สนใจมากนักอะทำไมคุณถึงดูเราไม่ได้สนใจในเรื่องของการมีแฟนขนาดนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าการมีแฟนมันเป็นเรื่องราวที่แบบเด็กๆอะ เออ มันดูเหมือนกับว่าคุณโตแล้ว คุณอยากคิดเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องการมีแฟน อันนี้คือในอิทธิพลของไพ่ในเดือนมิถุนายนนะ เดือนหน้าจะเปลี่ยนไปก็ได้นะคะ คุณไม่ต้องไปกังวลเลย แต่ในกรณีที่ชาวเมษที่แอบชอบใครบางคนอยู่ ลองดูสักหน่อยสิว่าจะมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ทำไมถึงอยากดูเรื่องนี้ให้ เพราะว่ามันเหมือนกับคุณแอบซ่อนบางอย่างเอาไว้นี่ไง ถ้าคุณแอบชอบใครอยู่นะคะ จะมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ไหม เธอ The Death บ้าจริง ยังยากอยู่นะคะ ยังคงนิ่งอยู่ละกัน เอาเป็นว่ามันยังต้องใช้ความพยายามการปรับตัวเข้าหากันมากกว่านี้อีกเยอะเลย เป็นเพราะอะไรนะคะ มันต้องดูความเท่าเทียม ไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันหลายสิ่งหลายอย่างรอบข้างของคุณเอง มันไม่ใช่ว่าคุณชอบกันแล้วจบอะมันมีอิทธิพลอื่นๆที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการพัฒนาความสัมพันธ์ของความรักของคุณ คุณกับเขาอาจจะมีเชื้อชาติภาษาที่แตกต่างกัน ก็เลยทำให้การสื่อสารบางครั้งเข้าใจผิดเข้าใจถูกกันได้ง่ายๆนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนแล้วกันเนาะ ไพ่ The Death คือถ้ายิ่งอยู่ไกลกันก็อาจจะยิ่งพัฒนายากเข้าไปอีกนะคะ ก็พยายามสานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆแล้วกัน ไม่ต้องรีบร้อนนั่นเองนะคะ ขอให้ไพ่ลองบอกแนะนำหน่อยนะคะ ว่าชาวเมษคนโสดควรทำตัวอย่างไรดีในเดือนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าให้เจ็บแล้วจำนะ เจ็บแล้วจำคืออะไรยังไม่ได้เจ็บเลยบางคนบอกนะคือไพ่บอกว่าให้ยอมรับความจริงดีกว่าใช้คำนี้นะคะให้คุณยอมรับความเป็นจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะเจอความรักที่ดีหรือความรักที่ไม่ดีคุณจะเจอความรักแบบเพื่อนหรือแบบอื่นๆไพ่บอกว่าให้คุณพยายามแบบเก็บงำเอาไว้คุณอาจจะเจ็บหรืออาจจะเหนื่อยหน่อยกับเรื่องของความรักแต่คุณก็ต้องผ่านมันไปให้ได้และต้องบอกว่ามันไม่มีใครที่ perfect หรือ match กับเราทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกด้านคุณอาจจะได้คนที่อาจจะไม่ได้ตรงสเปคคุณมากนักนะคะถ้าเกิดคุณพูดว่าเฮ้ยถ้าไม่ตรงสเปคไม่เอาแล้วแต่คุณเลยนะคะเอมมี่ได้ไม่ไม่ได้มีอิทธิพลเกี่ยวข้องอะไรอยู่แล้วแต่เราต้องบอกเลยว่าบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ได้อะไรทุกอย่างถ้าคุณมั่นใจในตัวเองว่าคุณไม่โอเค ไม่เป็นไรนะแล้วแต่คุณเลยนะคะแต่ดูดิไพ่มันขึ้นมาแบบนี้เอมี่ก็ต้องอ่านตามไพ่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงใจเราอ่ะคุณก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะบางทีคุณอาจจะอยากได้หรืออยากเจอมีแต่ไพ่เลขห้านั้นเลยอ่ะ สุดมากนะก็ต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเหตุและผล ในหลายๆเรื่องหลายๆอารมณ์ด้วยไพ่ดูแบบนี้กับสรุปโดยไพ่ต้องการบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ในทุกสิ่งที่คุณต้องการคุณอาจจะต้องยอมที่จะท้อแท้และสิ้นหวังดูบ้างบางครั้งคุณอาจจะต้องเลือกที่จะเก็บงำความเจ็บปวดเอาไว้นะคะเพื่อไปพบบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าแต่การที่คุณจะไปพบบางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าได้คุณต้องอย่าลืมว่าคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นั้นด้วยมันไม่ใช่ว่าคุณน่ะพยายามเป็นตัวของตัวเองขนาดนี้แล้วคุณไปอยู่ที่อื่นแล้วคุณไม่ปรับตัวแล้วสถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปมันยาก มันเหมือนกันนะคุณต้องทำตัวให้เป็นน้ำนะคะไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในภาชนะไหนมันก็จะสามารถปรับตัวเข้ากับได้กับทุกสถานการณ์เนาะอันนี้ก็อยู่ที่ชาวเมษแต่ละท่านเลยว่าถ้าคุณอยากมีแฟนจริงๆคุณก็ต้องปรับตัวให้คุณพร้อมที่จะเปิดใจในการที่จะ เจอใครบางคนหรือลองเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับตัวเพื่อใครบางคนแต่ถ้าคุณมองว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่จำเป็นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะคะก็ขอให้คุณได้เจอใครบางคนที่คุณชอบละกันสำหรับคนโสดชาวเมษจ้า ความรักคนโสดชาวเมษนะคะในเดือนนี้ดูแล้วคุณตรงไปตรงมาทั้งคู่เลยนะมีอิทธิพลของความชัดเจนนะคะการต้องการที่จะฉะฉานกับเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างยึดติดกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของตนเองไม่ได้ดูแล้วเหมือนไม่ได้อยากปรับตัวเข้าหากันเท่าไหร่นะคะปัญหาเลยก็คืออะไรนะคะสิ่งหนึ่งที่เอมี่เห็นเลยก็คือพอมันยึดติดมากๆอ่ะ หลายสิ่งหลายอย่างคือรอบข้างมันเปลี่ยนไปสถานการณ์หลายอย่างมันเปลี่ยนไปคุณไม่สามารถที่จะทำตัวเหมือนเดิมได้นั่นเองนี่ก็เลยเกิดความสัมพันธ์ที่อาจจะรู้สึกว่ามันดูเฉยเกินไปดูแข็งเกินไปดูตรงเกินไปก็ได้นะดังนั้นนะคะแน่นอนไพ่บอกมาเลยว่าสามเหรียญอาจจะต้องการและคุณอาจจะต้องใช้การช่วยเหลือจากคนอื่นให้เป็นประโยชน์แล้วดูดิใบแรกมาเป็น King of ดาบอะใบสุดท้ายมาเป็น Queen of ดาบชัดมากเวอร์ว่าคุณสองคนเหมือนเสือสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันเลยพระเจ้า มาต่อนะจ๊ะ เปิดอย่างเปิดอย่างแกรนเลยนะ เอ้ยดูแล้ว เราคิดว่าเพื่อนๆไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันเลยอะถ้าคุยกันก็คุยกันเรื่องอื่นๆนะมันเลยไม่ได้พัฒนาในความสัมพันธ์หรือความรู้สึกระหว่างกันและกันเท่าไหร่นะคะถ้าดูจากไพ่ก่อนเนาะทีนี้ขอลองดูหน่อยนะคะว่าตอนนี้อิทธิพลของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่คุณรู้สึกยังไงกับความรักของคุณในสถานการณ์นี้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันต้องพยายามมันเหนื่อย จริงๆแล้วอ่ะมีคนเข้ามาหาคุณด้วยนะเนี่ย แต่คุณก็ถามว่าคุณคุยไหมคุณคุยนะคะ แต่ดูแล้วแนวโน้มเห็นว่ามันมันมีเรื่องที่คุณปิดบังกันอยู่อะซึ่งรู้เป็นวงกว้างด้วยเออคุณมีอีกคนนึงเหรอคะ อันนี้แอบถามนะมาแอบบอกสิวงเล็บวงเล็บเอาไว้ อย่าให้เขารู้ เขาเรารู้สึกไงกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มันร้อนแรงอะ The Sun เป็นแปลไปได้สองอย่างทางที่ดีคืออบอุ่น ดีเลิศ แต่ความร้อนของพระอาทิตย์มันทำให้คุณแหละแผดเผาได้ถูกปะ แน่นอนนะคะ เขาก็รู้สึกแบบนี้แหละ บางอารมณ์คือร้อนแรง บางอารมณ์คือดูโอ้โห The Moon เข้ามา อะไรก็ไม่รู้อีหยังวะ เขาอยากบอกแบบนี้ แต่ The Justice เขาก็คิดว่ามันยังคงเป็นความมั่นคงระหว่างกันอยู่ อารมณ์ว่านะ เรื่องราวของความรักของคุณ เอมี่คิดว่า ลักษณะไพ่ออกมาสื่อสาร ต้องการจะบอกว่า ถ้าคุณให้เขาเท่าไหร่ เขาก็ให้คุณกลับมาเท่านั้น ไม่ได้มีใครที่ลดหลั่นไปกว่ากันเลย แต่ถามว่าอิทธิพลของเขาเครียดไหม เขาก็กังวลเรื่องของคุณ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณหรือเขามีเกณฑ์หรือมีแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต เช่นย้ายงาน ย้ายบ้านนะคะ หรือต้องย้ายถิ่นฐานเลยอย่างเงี้ย เราพูดเลยว่าหลังจากนั้นมีปัญหาแน่นอนนะ ระวังอันเอาไว้สักนิดนึง แล้วเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณทั้งคู่ล่ะคะ ในเดือนมิถุนายน ลองเป็นไกด์ๆให้หน่อยว่าคุณจะเจอกับเรื่องราวอะไร มันต้องเจอกับเรื่องราวแห่งความพยายาม การต่อสู้นะ <laughs> ความพยายามการต่อสู้มันดูดูรุนแรงมากๆเลยอะ นี่คือฉันอยู่ในสนามรบหรืออย่างไร การแข่งขันนะคะ คุณอาจจะต้องแข่งขันกับเพื่อนของเขา เขาอาจจะไปสนิทกับเพื่อนมากกว่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะ ดูแล้วการพูดคุยกันแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันดูเหมือนแบบว่า พูดพูดไปอ่ะ เออ ไม่ได้รู้สึกอยากที่จะพูดคุยกันขนาดนั้น มันดูนิ่งมากๆเลย ทำไมถึงขึ้นไพ่เจ็ดคทา เรามองว่าพวกคุณนะจะมีความพยายามเป็นช่วงๆอ่ะ ไม่ได้แบบพยายามตลอด มันจะเป็นเหมือนจุดนี้มี passion ว่าเฮ้ยฉันจะพยายามเรื่องความรักฉันก็เต็มที่เลย แล้วอยู่ดีๆก็สามวันดีสี่วันไข้หายไปแบบเนี้ย เพราะมันมีเรื่องอื่นที่คุณโฟกัส ปัญหาที่คุณจะเจอคือเรื่องอะไรคะ ระหว่างกันนะ ครอบครัวนิ่งเกินไป คุณสองคนอ่ะ มันมีอิทธิพลที่แบบ อ่า เรื่องที่ตัวเองสนใจมากกว่า มีเสน่ห์กับคนอื่นเนาะ แต่ว่าไม่มีเสน่ห์ต่อกันและกันเท่าไหร่ด้วย อุปสรรคที่คุณจะเจอเลยก็คือ การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของตัวเอง คือด้วยความที่ไพ่หล่นออกมาอีกใบนะคะ คือต้องบอกว่าคำพูดของคุณบางครั้งอาจจะทำร้ายความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างง่ายนะ ทั้งๆที่เมื่อก่อนพูดแบบนี้แหละเหมือนกันเลยอะแต่เขาไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลใจเลย แต่ตอนนี้พูดไปแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยมันกระแทกกระทันอะดังนั้นหลังจากนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ฟังคลิปนี้แล้วคุณมีคู่นะ หรือใครก็ตามแต่แหละที่เข้ามาฟังตรงนี้ก็ต้องบอกว่าให้ระวังระวังทนุถนอมในเรื่องของคำพูดและการเจรจาการสื่อสารหน่อย เพราะว่าคำพูดของคุณอาจจะมีอิทธิพลกับคนอื่น นะคะ คืออย่าไปอ่า คือต้องบอกว่าคือก็ก็ควรเครียดกับการพูดจาของตัวเอง คือเหมือนเราควรรับผิดชอบกับคำพูดและการกระทำของเราในทุกบทบาทของชีวิต แต่ตอนนี้มันกำลังทำให้ชีวิตคู่ของคุณระหองระแหงได้ ดังนั้นคุณก็แค่ต้องพยายามเอาใจใส่กับมันมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ แต่นอกจากคุณบอกว่าเฮ้ยช่างมันถ้ามันจะเครียดกับคำพูดเราแบบนี้ก็ปล่อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณ ดูดีปะ โอเค ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ให้กับเพื่อนๆคนมีคู่ชาวเมษกันสักนิดหนึ่ง ไพ่บอกเลยนะคะว่าหกถ้วยแหมไพ่แต่ละใบ ควีนถ้วย มีเรื่องราวของอารมณ์เข้ามาข้องเกี่ยวนะคะ อาจจะมีความ moody มากขึ้นในตัวเอง อาจจะมีเอาเรื่องราวเก่าๆกลับมา และมีแนวโน้มชาวเมษจะได้รับของขวัญจากคนรักของคุณด้วย หรือคุณอาจจะตั้งใจซื้อซื้อของขวัญไปเซอร์ไพรส์คนรักของคุณได้เช่นกัน มี Queen of Cups ขึ้นมาแล้ว The Hanged Man ไพ่บอกให้คุณอดทน ไม่ต้องรีบร้อนในการหาคำตอบให้กับทุกปัญหาในชีวิตของคุณ รวมถึงนะคะ King คทาอาจจะต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคุณของคุณมาบ้าง เช่นคุณเก่งเรื่องงานใช่ป่ะ คุณเอาเรื่องงานการ manage งานมา manage คนรักดูบ้างสิ ลองสับราง เอ้ยไม่ใช่ใช้คำว่าสับราง ลองให้เวลากับการความรักของคุณให้มันเป็นเหตุและผลนะ ให้มันดูเหมือนหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบจริงๆดูสิ คืออารมณ์มันมาอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่ณตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณต้องต้องอดทน แล้วก็ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมมัน แล้วก็วางแผนระยะยาว มันถึงจะได้บอกเกิดแห่งผลลัพธ์ที่ดีนะคะ และต้องบอกเลยนะ ยังไงชาวเมษเอมี่ก็ต้องพูดอีกครั้งหนึ่งย้ำกับคุณเลยว่า คุณอาจจะไม่ได้ทุกสิ่งอย่างที่คุณต้องการหรอก มันไม่มีอะไรที่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณอาจจะต้องมีการเผื่อเหลือเผื่อใจ เผื่อเลือกเผื่อขาดเอาไว้บ้าง โอเคป่ะ เพราะไม่เป็นไพ่ห้าเหรียญนะบางครั้งคือมันไม่มีใครสามารถที่จะเข้าใจคุณได้ทั้งหมดหรอก บางทีคุณยังไม่เข้าใจตัวเองเลย คือถ้าคุณ คือพอมันเป็นแบบนี้เรามองว่าไพ่อะก็ต้องการสื่อสารว่า เออ บางทีคุณอาจจะต้องทนนิ่งคิดพิจารณาหน่อยว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบางครั้งมันอาจจะสอนอะไรบางอย่างกับเรา บางทีการที่เราผิดพลาดพลาดพลั้งตอนนี้หรือขาดอะไรบางอย่างตอนนี้อนาคตเราอาจจะรู้สึกว่าความขาดเนี้ย มันอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลกับเราในอนาคตด้านไหนเลยก็ได้นะคะ ลองค่อยๆพิจารณาไปทีละเรื่องนั่นเองจ้า เอาใจช่วยนะคะ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะคะ ชาวเมษค่ะ เอมี่จะมีคำแนะนำมาให้คุณนะคะ ไพ่คำแนะนำของคุณคือไพ่ The Tower น่ากลัวมากจริงๆ ไม่ใช่น่ากลัวสิ เขาเรียกว่าน่าตื่นเต้นมากจริงๆ เออ เราต้องมองอะไรทุกอย่างให้เป็นด้านบวกเสมอถูกปะ The Tower นะคะ เรามองว่าในเดือนมิถุนายนเนี้ยคุณต้องเจอกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝันและไม่คาดคิด คุณอาจจะต้องเจอเรื่องราวแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันทันด่วน คนที่เคยมีชื่อเสียงอาจจะไม่มีชื่อเสียง หรือคุณอาจจะได้รับข่าวคราวที่คุณทำให้รู้สึกว่าสะเทือนใจได้ บางเรื่องที่คุณกำลังตั้งใจทำมาก็ต้องเอาง่ายๆนะ คุณทำโปรเจกต์บางอย่างมา คุณต้องเซฟไฟล์ตลอด ระวังไฟตก ไฟดับอะไรแบบนี้ทำให้งานของคุณที่คุณตั้งใจทำมันมา มันอาจจะหายไปเลยก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องมีการ well prepare คือเตรียมตัวเตรียมใจให้กับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นละกันนะ ณ ตอนนี้มันยังดูสบายๆอยู่แหละ หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมีเรื่องราวอะไร แค่คุณเตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะ และแน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวม อาจจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วหรือช้า หรืออาจจะไม่เกิดกับคุณเลยก็ได้ แต่ว่าฟังเอาไว้เป็นแบบว่าเอออยู่ใน เขาเรียกว่าก้นบึ้งของจิตใจนะ คุณจะได้มีการเตรียมตัวที่มากขึ้นละกันนะ ทีนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยนะ ชาวเมษนะคะ ณ สถานการณ์นี้เอมี่มั่นใจมาก คุณหลายคนอยากไปเที่ยวอ่ะ คืออยากออกไปเที่ยวที่อื่น อยากไปเฉลิมฉลอง celebrate แล้ว คุณเหนื่อย คุณเบื่อมากๆ คุณอยากเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แต่ปัญหาหลักๆเลยก็คืออะไรคะ สถานการณ์โดยรอบนะตอนนี้ การเปลี่ยนแปลงของคุณจะเกิดขึ้นจากปัจจัยภายนอกที่คุณควบคุมไม่ได้ แต่หากคุณอยากเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์ของคุณแล้วอะกลายเป็นว่าคุณเปลี่ยนไม่ได้เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่มันไม่สามารถทำให้คุณเปลี่ยนได้ get ปะเรื่องที่คุณอยากทำมันดันไม่ได้ทำแต่เรื่องที่คุณไม่ได้อยากเจอมันดันต้องเจอระวังให้ดีนะคะ มีไพ่ The Death ด้วยแต่คุณเป็นคนเด็ดขาดในตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นเอมี่มั่นใจมากๆเลยว่าถ้าเกิดคุณผิดหวังผิดพลาดจากเรื่องอะไร คุณจะเป็นคนทำใจได้เร็วนะแต่ระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ Knight of Cups ขึ้นมาในช่วงเวลานี้ชาวเมษดูใช้อารมณ์มากขึ้น ดังนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์เกินความจำเป็นด้วย Knight of Cups คือสามวันดีสี่วันไข้อะคือเดี๋ยวเดี๋ยวบางวันผีเข้าผีออกแบบนี้คุณต้องระวังเลยช่วงเดือนนี้คุณดูใจร้อนมากขึ้นหรือว่าอาจจะดูแบบอยู่ดีๆก็ aggressive อยู่ดีๆก็ติงตองนะคะ ก็ต้องลองดูว่าคุณเป็นแบบไหนก็ค่อยปรับตามอารมณ์ละกัน แต่ The Emperor เรามองว่าเพื่อนๆชาวเมษจะดุขึ้นเรื่อยๆนะ อย่าโหดร้ายกันมากนะคะ ถ้าเกิดใครเป็นอย่างไรก็เขาคิดว่าเอมมี่อ่านไพ่ให้คุณรู้สึกแบบยิ้มได้แล้วกันนะอย่ามาอย่าว่าเอมมี่เยอะนะคะ ช่วงนี้เอมมี่อ่อนแอนะแน่นอนว่าเดือนหน้าเป็นเดือนเกิดของเอมมี่ด้วยนะคะ ในเดือนมิถุนายนยังไงก็จะมีเซอร์ไพรส์เตรียมไว้ให้กับเพื่อนๆใน YouTube ด้วย แล้วก็ Instagram emmieshoro นะคะ ดังนั้นอย่าลืมกด subscribe ช่อง YouTube แล้วก็อย่าลืมไป follow Instagram emmieshoro เอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นดวงภาพรวมนะ ถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ติดต่อมาเลยที่ Line Official Account s i emmieshoro นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามด้วยยังไงหวังว่าชาวเมษทุกคนจะโชคดีในเดือนนี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงมันมาถึงแล้วเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เปลี่ยนคืออยากให้โควิดหายไปนะคะ เรามาร่วม ภาวนาไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เตรียมพร้อมในการต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังจะท้าโถมเข้ามาหาคุณ แล้วกันแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ เอมมี่จะได้รู้ว่าเอมมี่ไม่ได้พูดอยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ